สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่สำคัญมาก ๆ สำหรับชีวิตประจำวันของเราทุกคน นั่นก็คือการแก้ปัญหาหรือ problem solving ครับ ในชีวิตจริง ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร หรืออยู่ในสถานะใด เราก็ต้องเจอปัญหาอยู่เสมอใช่ไหมครับ ตั้งแต่ปัญหาเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างไฟดับ รถติด ไปจนถึงปัญหาใหญ่ ๆ ในที่ทำงาน หรือปัญหาชีวิตส่วนตัว บางคนอาจจะรู้สึกท้อแท้เมื่อเจอปัญหา แต่จริง ๆ แล้ว การแก้ปัญหาเป็นทักษะที่เราสามารถเรียนรู้และพัฒนาให้เก่งขึ้นได้ครับทำไมทักษะการแก้ปัญหาถึงสำคัญ เพราะว่านำไปสู่ความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จมักจะเป็นคนที่สามารถจัดการกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความมั่นใจ เมื่อเราแก้ปัญหาได้สำเร็จ เราจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ ๆ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ บางครั้งการแก้ปัญหาต้องใช้ความคิดนอกกรอบ ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้เราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทุกปัญหาที่เราแก้ไขได้คือบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ครับ แล้วเราจะเริ่มต้นแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบได้ยังไง วันนี้ผมมีขั้นตอนง่ายๆ ห้า ขั้นตอน ที่จะช่วยให้คุณแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ หนึ่ง. ทำความเข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้ ก่อนจะเริ่มแก้ปัญหา สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องรู้ก่อนว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุป ลองตั้งคำถามกับตัวเอง เช่น อะไรคือสาเหตุของปัญหานี้ ปัญหานี้ส่งผลกระทบอะไรบ้าง ใครบ้างที่ได้รับผลกระทบจากปัญหานี้ มีข้อมูลอะไรที่เราต้องรู้เพิ่มเติมหรือไม่ การทำความเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้ง จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวม และไม่หลงประเด็นครับ สอง. ระดมความคิดเพื่อหาทางออก หรือ brainstorming solution เมื่อเราเข้าใจปัญหาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการคิดหาแนวทางแก้ไขให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ อย่าเพิ่งตัดสินว่าแนวทางไหนดี ไม่ดี ในขั้นตอนนี้ขอให้คิดอิสระ ปล่อยให้ความคิดสร้างสรรค์ทำงาน ลองเขียนแนวทางแก้ปัญหาทั้งหมดที่ผุดขึ้นมาในหัว ไม่ว่ามันจะดูเป็นไปได้หรือไม่ก็ตาม ลองคิดจากมุมมองที่แตกต่างกันไป ใช้คำถามว่า ถ้าจะเป็นอย่างไร ปรึกษาผู้อื่นเพื่อขอแนวคิด สาม. ประเมินและเลือกทางออกที่ดีที่สุด หลังจากได้แนวทางแก้ไขมาหลายวิธีแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องประเมินแต่ละทางเลือกครับ ลองชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธี พิจารณาจากปัจจัยต่างๆ เช่น ความเป็นไปได้ในการนำไปใช้จริง ผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ทั้งเชิงบวกและเชิงลบ ทรัพยากรที่ต้องใช้ เงิน เวลา แรงงาน ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น เลือกแนวทางที่คิดว่ามีโอกาสสำเร็จสูงสุดและเหมาะสมกับสถานการณ์ที่สุด สี่. ลงมือทำหรือ take action เมื่อตัดสินใจเลือกแนวทางได้แล้ว ก็ถึงเวลาลงมือทำครับ การวางแผนอย่างยอดเยี่ยมจะไม่มีความหมายเลย ถ้าเราไม่ลงมือทำอย่างจริงจัง วางแผนการดำเนินงานอย่างละเอียด กำหนดผู้รับผิดชอบถ้าทำเป็นทีม กำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน ลงมือทำตามแผนที่วางไว้ ห้า. ติดตามผลและปรับปรุง หลังจากลงมือทำแล้ว อย่าลืมติดตามผลครับ ดูว่าแนวทางที่เราเลือกใช้นั้น ได้ผลตามที่คาดหวังไว้หรือไม่ ถ้ายังไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ก็ไม่ต้องท้อแท้นะครับ ถือเป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และปรับปรุง ประเมินว่าอะไรได้ผล อะไรไม่ได้ผล ระบุปัญหาใหม่ที่อาจเกิดขึ้น ปรับปรุงแนวทางเดิม หรือกลับไปที่ขั้นตอนที่ สอง เพื่อหาแนวทางใหม่ก็ได้ครับ จำไว้นะครับว่า ปัญหาคือโอกาสในการเรียนรู้ ทุกครั้งที่เราเผชิญปัญหาและพยายามแก้ไข มันคือการฝึกฝนและพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา แต่จงเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันอย่างมีสติและเป็นระบบครับ หวังว่าขั้นตอนเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดู และคุณจะพบว่าการแก้ปัญหาไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ